ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ล่มลื่นด้วยต้นไม้ ทิวทัศน์ของภูเขาเขียวขจี ต้นไม้หลากหลายชนิด ดอกไม้บานสะพรั่ง ล้วนเป็นภาพวาดจากธรรมชาติที่งดงาม เสียงนกอันไพเราะ เสียงใบไม้ไหวตามสายลม เปรียบเสมือนโอเอซิสใจกลางป่าใหญ่ นับเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การมาค้นหาความหมายของชีวิต เณรกร สามเณรหนุ่มวัยใกล้บวชที่ใฝ่หาความรู้ด้านสมุนไพร อาศัยอยู่ในวัดบนภูเขาแห่งนี้ เขาเรียนรู้วิชาต่างๆจากพระครู และมักจะออกไปหาสมุนไพรในป่าอยู่บ่อยครั้ง ป่าแถววัดก็ไม่มีอะไรแล้ว คราวนี้ลองเข้าป่าลึกไปอีกหน่อยดีกว่า ระหว่างทาง เณรกรก็ได้พบกับสัตว์ป่าตัวเล็กๆมากมาย เขารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และความสงบสุขของป่าใหญ่ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ในระหว่างที่เณรกรกำลังก้มลงสำรวจพืชพันธุ์สมุนไพรอยู่นั้น จู่ๆเณรกรก็ได้กลิ่นเหม็นสาบรุนแรง พร้อมกับรู้สึกว่ามีเงาร่างอันใหญ่โต ยืนอยู่ด้านหลังของตน เณรกรจึงรีบหันไปดูก็พบว่ามีหมีตัวใหญ่ยืนขู่คำรามอยู่ที่ด้านหลัง เณรกรตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่ถอยหนีไปตามสัญชาตญาณ ส่วนหมีนั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาอย่างช้าๆ สายตาจับจ้องอยู่ที่เณรกรไม่ห่าง น้ำลายไหลยืดออกมาด้วยความหิวกระหาย แล้วหมีตัวนั้นก็ยื่นกรงเล็บอันทรงพลังออกมา ขู่คำรามพร้อมกับตะปบไปที่เณรกรด้วยความรวดเร็ว เณรเห็นดังนั้นก็ตกใจสุดขีด จนกระทั่งเป็นลมสลบไป แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น หมียักษ์ที่กำลังจะตะปบเณร ก็ถึงกับผงะถอยไปด้วยความเจ็บปวด แล้วก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึก เมื่อเห็นว่าหมีหนีไปแล้ว พรานบุญ พรานป่าผู้ชำนาญไพรก็รีบออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เพื่อที่จะเข้ามาดูอาการของเณร ท่านเป็นยังไงบ้าง สภาพของเณรในตอนนี้เหมือนกับคนนอนหลับธรรมดา พรานบุญจึงเอามือแตะไปที่บริเวณต้นคอก็พบว่า ไม่เจอชีพจรแล้ว แม้ว่าพรานบุญ จะพยายามช่วยชีวิตเณรอย่างไร ชีพจรก็ไม่กลับคืนมา โธ่ไม่น่าเลย ยังหนุ่มอยู่แท้ๆ พรานบุญยืนพิจารณาอยู่สักพัก เพราะเห็นว่านี่ก็ใกล้เวลาค่ำมืดแล้ว ถ้าขืนทิ้งร่างเอาไว้ ก็คงจะต้องเป็นอาหารของบรรดาสัตว์ต่างๆแน่นอน ด้วยความสงสารและนึกเห็นใจ พรานบุญจึงตัดสินใจที่จะอยู่เฝ้าร่างศพนั้นในคืนนี้ เอาวะ ลุงสาง ข้าค่อยไปตามคนมาช่วยขนศพออกไปก็แล้วกัน ในคืนนั้น ขณะที่พรานบุญกำลังนั่งผิงไฟอยู่ เขาก็สังเกตเห็นแสงไฟสลัวสลัว มาจากทางชายป่าอีกด้านหนึ่ง ด้วยความสงสัยใคร่รู้ พรานบุญจึงตัดสินใจตามแสงไฟนั้นไป จะอะไรก็ช่าง เจอตะวันฉายกระบอกนี้ของข้าเข้าไป รับรองได้กระเจิดกระเจิงกันหมด ภายในโบสถ์อันเงียบสงัด ในขณะที่พระครูของเณรกร กำลังนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่นั้น จู่ๆในมโนจิตของท่านก็ได้ปรากฏภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดกับเณรกรขึ้นมา ท่านจึงใช้กำลังจิตเพ่งเข้าไปในภาพนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าภาพที่เห็นไม่ใช่จิตมโนขึ้นมาเอง แล้วท่านก็ถอยออกมาจากสมาธิแล้วก็อุทานขึ้นมาว่า เณรยังไม่ตาย แต่ก็แค่ ภายในคืนนี้เท่านั้น เมื่อพระครูทราบดังนั้นแล้ว ท่านก็พิจารณาว่า สภาพป่าแห่งนี้ช่างรกทึบนัก แม้กระทั่งทางคนสัญจรยังแทบไม่เห็น ประกอบกับเป็นเวลากลางคืน และสังขารอันแก่ชราของท่าน ย่อมไม่มีทางเข้าไปช่วยเณรได้ทันคืนนี้แน่นอน ดังนั้นพระครูท่านจึงสำรวมจิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้วิชาถอดกายทิพย์ออกไปเพื่อช่วยเณรกรแทน แสงแห่งธรรมและพลังของวิชาค่อยๆส่องสว่างออกมาจากกลางหน้าผากของพระครู จากนั้นท่านก็กำหนดจิตให้แยกกับกายเนื้อทำให้ดวงจิตของท่านลอยแยกออกมาจากกายเนื้อทีละนิดอย่างช้าๆ หากว่าพระครูจะส่งจิตไปยังร่างของเณรเลยก็ย่อมได้ แต่ตอนนี้ดวงวิญญาณของเณร กลับไม่ได้อยู่ในละแวกนั้น ทำให้พระครูจำต้องใช้ร่างจิตนี้ออกเสาะแสวงหาวิญญาณของเณรก่อน ถึงจะกระทำพิธีต่อไปได้ แล้วพระครูก็รีบเดินทางเข้าป่าไปในทันที พรานบุญก็ได้พบกับต้นกำเนิดของแสงไฟนั้น ในป่าอีกด้านหนึ่ง มันทำให้พรานบุญถึงกับต้องผงะไป เพราะตั้งแต่เดินป่ามาตั้งแต่หนุ่มยันวัยชรา แกก็ไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้เลยสักครั้ง เพราะภาพตรงหน้านั้นก็คือภาพของชายในชุดดำ เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยสัก มีดวงไฟลอยวนอยู่รอบๆ ซึ่งใครเห็นก็ต้องรู้ได้โดยอัตโนมัติว่า นี่คือหมอผีผู้ทรงวิชาแก่กล้า ที่มีลูกสมุนเป็นดวงวิญญาณตามติด พรานบุญจึงรีบซุ่มหลบตรงบริเวณพุ่มไม้ใกล้ๆ พร้อมกับกำปืนเอาไว้แน่น ข้าสัมผัสได้ว่าวิญญาณที่ข้ากำลังตามหาอยู่แถวๆบริเวณนี้ แล้วหมอผีก็นั่งลงทำพิธีเรียกดวงวิญญาณ โดยมีดวงไฟลูกสมุนคอยคุ้มกันอยู่ไม่ห่าง แน่นอน วิญญาณที่หมอผีกำลังตามหาอยู่ก็คือ ดวงวิญญาณของสมณเณรก่อนนั่นเอง ใกล้จะสำเร็จแล้ว หากข้าได้ดวงวิญญาณของผู้ทรงศีลมา ข้าก็จะล้อมรวมเข้ากับดวงวิญญาณของลูกสมุนข้า ข้าก็จะได้ดวงวิญญาณของภูตพรายกึ่งเทพมาครอบครอง เมื่อนั้นต่อให้เป็นพระทรงอภิญญา ก็ไม่อาจจะต้านทานพลังของข้าได้ <laughs> เบื้องหน้าของหมอผีประกอบไปด้วยหัวกะโหลกของมนุษย์ที่ดูเก่าคล่ำคล้าพร้อมกับเทียนไขที่ปักอยู่บนนั้น กลิ่นธูปฟุ้งกระจายเปลวไฟของเทียนขยับพลิ้วไปตามสายลม สร้างเงาที่ดูขมุกขมัวขึ้นทำให้บรรยากาศในป่าอันไร้แสงน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านัก ทันใดนั้นด้านหน้าของหมอผีก็ปรากฏลูกไฟดวงโตสว่างบริสุทธิ์ลูกหนึ่งขึ้นมา ก่อนที่ดวงไฟนั้น จะกลายเป็นร่างของสมณเณรกร เมื่อปรากฏกายขึ้น เณรกรก็มีสีหน้ามึนงง แล้วหันไปรอบๆด้าน เหมือนกับไม่แน่ใจว่า ตนนั้นกำลังอยู่ที่ใด หมอผีเห็นดังนั้นก็ท่องคาถางึมงำต่อไปไม่หยุด ทำให้ดวงวิญญาณของเณรกร ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและทรมาน จงมาเป็นลูกสมุนของข้าซะ เอ็งจะได้ไม่เจ็บตัวมากไปกว่านี้ ในขณะที่ดวงวิญญาณของเณรกรกำลังอ่อนล้าใกล้จะสมยอมหมอผีอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ทำให้หัวกะโหลกที่ใช้ทำพิธีระเบิดออก ดวงวิญญาณของเณรกรจึงหลุดออกจากพันธนาการของหมอผีมาได้ แล้วพรานบุญก็ถือปืนพร้อมกับก้าวขาออกไปยืนจังก้า อยู่ที่ด้านหน้าของหมอผีอย่างไม่กลัวเกรง มึงเป็นใครกล้ามาทำลายพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของกู หมอผีตะโกนด่าทอพร้อมกับส่งดวงไฟลูกสมุนออกไปโจมตีพรานบุญในทันที ลูกไฟพุ่งเข้าไปหาพรานบุญด้วยความรวดเร็ว ก่อนที่จะพุ่งเข้าไปปะทะกับร่างของพรานบุญอย่างเต็มแรง ส่วนความแรงนั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบ ก็คงไม่ต่างอะไรกับแรงตะปบของหมี ทำให้พรานบุญกระเด็นล้มลงไปจมกองเลือดอยู่กับพื้น แสไม่เข้าเรื่องตายสักก็ดีไอ้เฒ่า และในขณะที่พรานบุญกำลังหมดสติอยู่นั้น ร่างจิตของพระครูก็มาถึงพอดี โยมหยุดสร้างบาปกรรมเถอะ ปล่อยดวงวิญญาณของลูกศิษย์อาตมาไป นึกเสียว่าเอาบุญนะโยม ใจข้าปล่อยไปเห็นจะไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเอาดวงวิญญาณของท่านมาแทน ก็น่าจะพอกล่อมแกล่มกันได้อยู่ พระครู เห็นว่าการเจรจาถ้าจะไม่ได้ผล ท่านจึงสำรวมจิตพร้อมกับสวดมนต์บทพระคาถา ทำให้บรรยากาศรอบตัวท่านเริ่มสว่างไสว พลังแห่งศรัทธาแผ่กระจายไปทั่ว หมอผีเห็นดังนั้นก็พยายามต่อต้านด้วยเวทมนต์คุณไสยของตน พร้อมกับร่ายเวทมนต์ปล่อยวิญญาณร้ายลูกสมุนเข้าโจมตีพระครู เหมือนกับที่โจมตีพรานบุญอย่างไรอย่างนั้น แต่ด้วยพลังแห่งศรัทธาในพุทธคุณของพระครูที่เหนือกว่า ทำให้วิญญาณร้ายถูกขับไล่หนีกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางในทันที อย่านึกนะว่ามีพลังจิตเหนือกว่าแล้วจะเป็นผู้ชนะเสมอไป ลองเจอเลือดของสาวพรหมจรรย์ของข้าดูหน่อย ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน จะยังคงอยู่หรือไม่ ว่าแล้วหมอผีก็สาดเลือดใส่พระครูในทันที ซึ่งถ้าเลือดนี้โดนพระครูเข้าแล้วก็ ศีลของท่านก็ย่อมมัวหมองลง และอาจจะถึงกับเสื่อมฤทธิ์ไปในที่สุดแต่แล้วพรานบุญก็โผล่ออกมาเอาตัวเองเข้าบังเอาไว้แทน ท่านรีบไปช่วยดวงวิญญาณของศิษย์ท่านเถิด ตรงนี้ข้าจัดการเอง แล้วพรานบุญก็หันไปจ้องหน้าหมอผีด้วยความโกรธ ก่อนที่จะบรรจงวางปืนลงข้างๆกายอย่างทนุถนอม รอพ่ออยู่ตรงนี้นะตะวันฉาย เดี๋ยวพ่อจะกลับมารับ ฮะ นอนไปแค่นั้นถึงกับเพี้ยนไปเลยเหรอวะ ภูตพรายทั้งหลาย กลับมาหาข้าบัดเดี๋ยวนี้ แล้วดวงวิญญาณลูกสมุนก็กลับมารวมตัวรอบๆหมอผีอีกครั้ง มึงเตรียมใจไว้ได้เลย ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ รู้จักข้าพรานบุญน้อยเกินไปแล้ว แล้วพรานบุญก็หยิบว่านใส่เข้าไปในปากพร้อมกับเคี้ยวกลืนไปอย่างรวดเร็ว สักพักเนื้อตัวของพรานบุญก็รู้สึกชาด้านไปทั้งตัว สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนหาย แต่กำลังวังชากลับเพิ่มพูนเข้ามาแทน ก่อนที่จะเปล่งเสียงร้องออกมา เหมือนกับเสียงร้องของช้างตกมัน ดังสนั่นก้องป่าเพราะว่านที่พรานบุญกินเข้าไปนั้น ก็คือว่านพญาช้างสารนั่นเอง แล้วพรานบุญก็วิ่งเข้าไปหาหมอผี พร้อมกับกระโดดขึ้นง้างหมัดออกไปสุดแขนหมัดนี้ดูธรรมดาไร้ความพิเศษแต่ทว่ากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังสถานโลกาเสียงดังสั่นสะเทือนทั่วท้องนภาและพื้นปฐพีประหนึ่งพายุที่กวาดล้างทุกสรรพสิ่ง แต่หมอผีก็ได้ตั้งรับเอาไว้สุดกำลัง โดยมีเหล่าดวงวิญญาณลูกสมุน หมุนวนรอบๆตัว เปรียบเสมือนกับเกราะคุ้มกันอีกชั้นหนึ่งทว่าการต้านทานทั้งหมดของหมอผีและเหล่าดวงวิญญาณ ก็ถูกฉีกกระชากออกราวกับกระดาษที่เปียกชุ่มน้ำ ยุ่ยสลายแตกไปแต่โดยง่าย หลังจากหมอผีถูกหมัดปะทะเข้าใส่ ร่างของอีกฝ่ายพลันเกิดการสั่นสะเทือนอย่างหนัก ทั้งยังกระอักเลือดสดๆออกมา ก่อนที่จะล้มฟุบลงไปกับผืนป่า ในตอนนี้แสงแห่งรุ่งอรุณก็ได้เริ่มสาดส่องเข้ามาแล้ว พระครูจึงใช้กำลังจิตเต็มที่ ดึงวิญญาณของเณรกรเข้าร่าง แล้วร่างของเณรก็ค่อยๆสว่างขึ้นมาด้วยพลังจิตของพระครู ไม่นานนัก เณรกรก็ได้ลืมตาขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์ หลวงพ่อชุบชีวิตคนได้ ไม่ใช่หรอกโยม กรณีของเณรนั้นเพราะตกใจจนจิตแยกออกจากร่างเท่านั้นจึงยังไม่นับว่าตายแต่หากเวลาล่วงเลยไปละก็ได้ตายจริงๆแน่นอน ถ้าถึงตอนนั้นใครก็ช่วยไม่ได้หรอกโยม ดังเช่นตัวอาตมานี้ ทั้งพรานบุญและเณรกรต่างหันมามองหน้ากัน ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระครูพูด แล้วพระครูก็ยิ้มให้กับทั้งสองคนพร้อมกับอธิบายต่อว่า อาตมาถอดจิตออกมาจากร่างนานเกินไป ซึ่งตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วที่จะกลับเข้าร่าง แปลว่าท่านมรณภาพแล้ว พระครูยิ้มด้วยใบหน้าเปี่ยมสุขอีกครั้งก่อนจะหันมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มโผล่ขึ้นมา อาตมาชราภาพมากแล้ว มันถึงเวลาสมควรแล้วล่ะ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาของโลกนะโยม พรานบุญมองภาพร่างของพระครูที่ค่อยๆเลือนหายไป ส่วนเณรกรก็ก้มลงกราบพระครูที่เปรียบเสมือนบิดาเป็นครั้งสุดท้าย แม้จะเข้าใจว่าความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่น้ำตาก็ยังคงไหลออกมาอย่างบังคับไม่ได้ อันที่จริงแล้วความตายนั้นมิได้น่ากลัวแต่ความพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักต่างหากเล่าที่เป็นทุกข์อย่างยิ่ง ยกเว้นสำหรับผู้ที่ฝึกจิตมาดีแล้วเท่านั้น ที่จะเห็นจิตเกิดและดับตลอดเวลา และเมื่อจิตดวงสุดท้ายดับลง และไม่มีจิตดวงใหม่ถือกำเนิดขึ้นมาอีกเมื่อนั้นก็จะเรียกได้ว่า พ้นจากบ่วงทุกข์อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับพระครู ท่านนี้ นี่เอง